ก็ตั้งใจว่าจะจัดให้ไม่เหมือนทุกครั้งที่เราจัดปกติเราจะจัดทานข้าวกันเป็นโต๊ะแล้วก็ทานข้าวไปนั่งดูวงดนตรี วง Pink Panther เล่นไปแต่คราวนี้เนี่ยเผอิญได้ไอเดียมาบางอย่างเห็น CONCERT ของเมืองนอกเขาที่เขาแบบว่าเขา เอ่อเหมือนกับ เป็นกันเองชิลๆนะครับไม่ว่าจะเป็นบางทีเห็น วงดังๆทั่วระดับโลกเลยเขาก็มาเล่นใกล้ๆชิดกับ แฟนคลับแฟนเพลงของเขาเนี่ยดูก็ดูแบบเป็นกันเองดีวงพิงค์มันไม่ได้ดังระดับโลกแต่เป็นวงที่ เรียกว่าทนระดับโลกเหมือนกันเพราะว่าเราตั้งมาเกือบห้าสิบปีแล้วนะครับวงพิงค์เนี่ย ที่เป็นวงเป็นตัวเป็นตนมาก็เลย จัดอะไรก็จัดมาประมาณหนึ่งแล้วครับแต่ว่า คราวนี้ อยากจะใกล้ชิดแฟนแฟนเพลงเพราะว่าขนาดชื่อ CONCERT ยังชื่อว่าเกิดอยากจะใกล้ชิดนะฮะ <laughs> ก็เหมือนกับ แฟนเพลงที่มาดูเนี่ยเหมือนนั่งอยู่ในส่วนของวงเราเลย ผมอาจจะไปยืนตรงกลางๆท่านแล้วก็บางทีก็ยืนไปร้องไปร้องตรงนู้นร้องตรงนี้อะไรนี่ก็แบบว่าเป็นในลักษณะกันเองแบบนั้นดีไม่ดีนี่ก็จะยืนเข้าไปร้องใกล้ๆท่านเลยแล้วส่งไมค์ให้ท่านช่วยร้องด้วยก็ยังได้ จะเป็น CONCERT ที่แตกต่างกว่าครั้งที่จะจัดมาครับ ไอ้ยังยังที่จะเป็นนั่งดูแบบ theater เลยนะยังมีอยู่นะครับอันนั้นเป็นทางการปีหนึ่งเราจัดครั้งหนึ่ง แต่คราวนี้เนี่ยผมอยากจะเหมือนกับนำเสนอ CONCERT ใหญ่ปกติเนี่ยเรามี CONCERT ใหญ่ครั้งหนึ่งเนี่ยปีหนึ่งเรามี CONCERT ของ Pink Panther ครั้งหนึ่งเนี่ย เราจะมีการเตรียมการว่าโอเคจะมีแถลงข่าวจะมีเหมือนกับทำ teaser กับ CONCERT ที่จะถึงนะครับนี่ก็เหมือนกัน CONCERT เนี้ยจะเป็น CONCERT มินิ CONCERT ที่แบบว่าเหมือนเป็น teaser ให้รู้ว่า กำลังจะจัดอะไร แล้วก็กำลังทำอะไรอยู่แบบนั้นเราต้องการคนเพียงแค่ร้อยร้อยห้าสิบนี่ก็เราก็ดีใจแล้วเพราะว่าสถานที่ตรงนี้เหมาะสมกับที่เราจะจัดอย่างนั้นมาก ฉะนั้น CONCERT เนี้ยมันจะเป็น CONCERT ที่ วงพิงค์ไม่เคยจัดแบบนี้มาก่อน ก็อยากจะเชิญชวนมาดูเพราะว่า ขอเพลงได้เลยนะฮะขอเพลงได้มีจองมาเกือบครึ่งแล้วก็เราก็อยากให้แบบเต็มในส่วนที่เราคาดหวังเอาไว้นะครับประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบคน นะครับเพราะว่ากำลังดีเราเราจะเป็นกันเองกันได้มากแล้วที่สำคัญในหนึ่งร้อยห้าสิบคนนี่อย่านึกว่าห่างไกลกันนะครับไม่เหมือนทุกครั้ง ทุกครั้งที่นี่จะเป็นโต๊ะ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 หนึ่งร้อยห้าสิบโต๊ะก็สิบห้าโต๊ะโต๊ะละสิบท่านอะไรนี่ก็จะเป็นกระจายวงกว้างออกไปแต่คราวนี้เนี่ยพอเรารับทานอาหารแล้วเนี่ยเราจะ move มานะครับ เราจะจัดเวทีซึ่งวันนี้ที่ผมมาเนี่ย มาดูตรงนี้แหละสำคัญเพราะว่า เราต้องการทำยังไงที่เราจะไปอยู่ใกล้กับแฟนคลับมากที่สุด นะครับไม่ว่าจะเป็นผู้ที่จองบัตรก่อนจองบัตรหลังเนี่ยก็รันรันไปตามอ่า number ก็จริงแต่ว่าไม่ไกลกันเพราะใกล้ชิดผมว่าไม่ไม่เกินรัศมีสิบเมตร รอบๆตัวเราเนี่ยครับเพราะเวทีของเราเนี่ยอยู่ในระดับท่านท่านนั่งตรงไหนเรายืนแบบที่เดียวกันไม่มียกพื้นไม่มีอะไรต่างๆนานาที่ทำให้รู้สึกว่าห่างเหินกันเพราะว่าเราเราตั้งใจว่างานเนี้ยมันเหมือนกับเราซ้อมอะฮะซ้อมดนตรีว่าบางเพลงนี่เราอาจจะมีล่มก็ได้ล่มเราเล่นใหม่เลยนะเพราะว่า บางทีบางวงดนตรีเนี่ยเวลาเราจะไปแสดงที่ไหนเนี่ยเราสิ่งที่เรากลัวที่สุดคือเราไปเล่นผิดเสียงหลงต่อหน้าท่านผู้ชมแต่งานนี้เนี่ยผมว่าผมผมไม่ห่วงเพราะว่าปกติเนี่ยเราอายุขนาดนี้แล้วนะมันเป็นไปได้ที่เราจะจำเนื้อผิดบ้างเสียงหลงบ้าง แต่ CONCERT ใหญ่เนี่ยเราจะต้องเตรียมตัวแบบเหมือนกับผิดพลาดไม่ได้แต่ตรงเนี้ยเราถ้าเกิดเราผิดพลาดเนี่ยบางคนชอบ บางคนจ้างผมไปเล่นนะเขาบอกเอาเล่นแบบผิดๆหน่อยเขาเขาอยากจะหัวเราะมีนะครับอย่างนี้ก็มีฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเลยเกิดไอเดียนี้ขึ้นมาเพื่อจะทำให้เราใกล้ชิดกันจริงๆแล้วก็เห็นจริงๆว่าเอ้ยนี่ตีกลองอยู่ตรงนี้เนี่ยคนนี้มันดีดกีตาร์อยู่เนี่ยคีย์บอร์ดเล่นอยู่ตรงนี้ ผมเล่นกีตาร์อยู่ข้างหน้าท่านแล้วก็ร้องเพลงอยู่ข้างหน้า ก็ เป็นความรู้สึกที่น่าจะ สนุกดีไปอีกอย่างหนึ่ง พูดถึงเซอร์ไพรส์เนี่ยนะครับ นอกจากใกล้ชิดแล้วโดยที่นึกไม่ถึงเลยว่าจะใกล้ชิดขนาดไหนเราไม่ได้ห่างอะไรจากคนดูหรอกแต่ความใกล้ชิดก็คือเราไปเล่นใกล้ๆผิดอะไรก็เห็นเลยอะไรเงี้ยนะครับนั่นคือความใกล้ชิด แต่ที่สำคัญก็มีอีกอย่างหนึ่ง เซอร์ไพรส์ตัวนี้เนี่ยผม เอางี้ดีกว่าผมไม่อยากจะใช้คำว่าเซอร์ไพรส์แต่อยากจะใช้ว่าวิธีการในการที่แนะนำเพลงเนี่ยบางทีเนี่ย ผู้ฟังเนี่ยอยากอยากจะฟังว่าอยากฟังเพลงนั้นเพลงนี้อะไรเนี่ยนึกไม่ออกใช่ไหมครับ <laughs> เราจะมี list เพลงเมนูให้ถึงเจ็ดสิบเพลงนะ นะครับนี่คือ เรียกว่าเซอร์ไพรส์แล้วกันแต่ว่า ไม่บอกไม่ได้เดี๋ยวว่าคืออย่างน้อยเราก็อยากให้ให้ท่านมากันฉะนั้นเซอร์ไพรส์เราก็ต้องบอกว่าเซอร์ไพรส์อะไรนะครับแต่เซอร์ไพรส์ศิลปินเนี่ยผมมีแน่นอน ก็สรุปว่าเป็น CONCERT ครั้งสำคัญของผมที่คิดขึ้นมากันแล้วก็อยากจะใกล้ชิดชื่อ CONCERT ว่าเกิดอยากจะใกล้ชิดนะครับ ก็ขอเชิญในวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมนี้ที่จะถึงนะครับเป็น pre CONCERT เรียกว่า CONCERT เพื่อจะ ทำให้เกิดงานใหญ่ที่เราคาดหวังเอาไว้คืองาน CONCERT ประจำปีผมจะพูดถึงสอง CONCERT แต่ CONCERT นี้เป็น CONCERT ที่เกิดอยากจะใกล้ชิดเพราะว่าเราอยากจะเล่นดนตรีเข้าไปใกล้ๆแฟนเพลงของเราผู้ชมของเราซึ่งปกติจะอยู่ห่างมั่งอะไรไกลกันบ้างพูดตะโกนกันไม่ถึงแต่อันนี้เนี่ยเรียกว่ายื่นไมค์ให้ร้องได้เลย <laughs> ฉะนั้นวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมนี้ครับมาทานข้าวกันก่อน เราประตูเปิดนี่ สิบเอ็ดโมงครึ่งนะครับฉะนั้น เชิญนะครับ วันที่ ยี่สิบห้า โอ้โหลมมันพัดลมครับ เฮ้ย พัดพัดอะไรล้มเลยวะนะคน อ๋อถุงก๊อฟ